นี่นี่นี่วันนี้เรามีไม้เข้าใหม่มาฝากต้นนี้ชื่อว่ารวยทันใจนี่ราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกระถางครับค่าเดินทางสี่สิบบาทนะมีบริการเก็บปลายทางต้นนี้รวยทันใจครับนี่นะไม้เข้าใหม่ครับผมนะต้นต่อไปต้นนี้ฮะเศรษฐีหาดใหญ่ครับฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ฮะใบกลมๆเศรษฐีหาดใหญ่สองร้อยยี่สิบบาทนะโปรวันนี้เอาไปเลยฮะจัดเต็มตามด้วยต้นนี้ฮะสีบุษรินครับต้นใหญ่ๆครับผมนะให้ไปสองร้อยยี่สิบบาทครับตามด้วยนี่ฮะนะต้นนี้ชัยเสนนะนะสีสวยงามมากครับชัยเสนพลาดจะเสียดายฮะชัยเสนฮะนะตามด้วยต้นนี้ครับ
ชัยเสน แก้วโกเมน แก้วโกเมน
แก้วโกเมนฮะนะไม้สีสวยมากฮะนี่จากสองร้อยเก้าสิบให้สองร้อยยี่สิบเอาไปเลยฮะนะตามด้วยต้นนี้ฮะ
เศรษฐีทองหล่อ
เศรษฐีทองหล่อครับผมนะใครชอบสีเหลืองสดใสแบบนี้เศรษฐีทองหล่อครับ เนี่ยแล้วก็ต้นนี้ครับผมนะ
เพชรมงคล
นี่เพชรมงคลฮะนะสีแดงสดใสสวยงามกันเลยทีเดียวครับผมนะอ่ะแล้วนี่ฮะไม้สวยๆแบบนี้ครับ นะสวยงามเลยทีเดียวครับมัทนาครับมัทนานะฟอร์มพุ่มสวยๆแล้วนี่ฮะต้นสุดท้ายฮะแผ่นดินทองสองร้อยยี่สิบบาทโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับบ๊ายบายครับผม